สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำในเรื่องของการจับถือสำหรับเจ้า body ของกล้อง OM-5 ซึ่งเป็นของแบรนด์ โอ เอ็ม System นะครับ เจ้ากล้องตัวนี้ผมได้มีการแยกรีวิวนะครับแต่ละ part สำหรับ part นี้ก็จะเป็นในส่วนของเกี่ยวกับการจับถือนะครับแล้วก็รูปลักษณ์ทั้งหมดนะมันมีปุ่มอะไรบ้างไซส์ของมันเมื่อเอามาใส่ในกระเป๋าแล้วมันเป็นยังไงบ้างนะครับสะดวกในการพกพาไหม เดี๋ยวเรามาดูกันทีละเรื่องเลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมถ่ายด้วยกล้อง Lumix เอ ไฟว์ Mark ทู ตอนนี้ใช้เป็น Real Time แอล ยู ที ตอนนี้กล้อง Lumix เอ ไฟว์ ทู สามารถ ใช้ Real Time แอล ยู ที ได้แล้วนะครับผมก็ดาวน์โหลด แอล ยู ที ตัวหนึ่งชื่อ Vintage แอล ยู ที นะครับเอามาใส่ อันนี้ปรับ opacity ที่อยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภาพก็จะออกดูโทน Vintage แล้วก็ออกไปทางแกมเขียวนิดนึงนะมันน่าจะทำให้วิดีโอมันสวยขึ้นนะฮะ อ่าเรากลับเข้ามาที่ตัว body ของกล้อง OM-5 กันก่อนนะครับ สำหรับเจ้ากล้องตัวนี้ ขนาดมันเนี่ยผมบอกได้เลยเล็กมากเพื่อนๆดูนะอันเนี้ย มันขนาดมันแค่ฝ่ามือผมเองนะฮะ เมื่อเราเปรียบเทียบกับ iPhone นี่ผมใช้ iPhone เอ็กซ์ เอส Max นะครับ ก็ถือว่าเป็นรุ่นตัวใหญ่ของ iPhone นะครับ เนี่ยเห็นไหมไซส์มันคือแบบ เล็กกว่า iPhone เยอะนะฮะ น้ำหนักมันนะครับถ้าสมมุติเราเราถือกันแบบนี้เปรียบเทียบกันเนี่ย ด้วยความที่ iPhone เนี่ยจริงๆมันหนักสองร้อยกว่ากรัมนะครับแต่เจ้าตัว OM-5 เนี่ยมันหนักรวมแบตนะครับไม่ใส่เลนส์อยู่ที่ประมาณสี่ร้อยสิบสี่กรัม feeling ในการจับถือเนี่ยผมยังรู้สึกว่า iPhone มันหนักกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า iPhone เนี่ยมันจะแบบแบนๆเห็นไหมฮะแล้วก็ balance มันอาจจะไม่ไม่เป็นก้อนบึกๆเหมือนกับเจ้าตัว OM-5 เพราะนั้น feeling ในการจับถือเนี่ยความรู้สึกน้ำหนักเนี่ยถึงแม้มันต่างกันเกือบๆสองร้อยกรัมแต่ไอ้เจ้าเนี่ย เจ้า OM-5 เนี่ยผมว่ามันจับถือได้ดีกว่าเยอะเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันที่ขนาดมันก่อนนะครับสำหรับความกว้างของเขาอยู่ที่สิบสองเซนติเมตรนะครับนี่ อยู่ที่สิบสองเซนติเมตร แล้วก็อันนี้ขอเรียกมันว่าความสูงแล้วกันนะครับวัดจากตัวหัวกะโหลกจนถึงฐานมันอยู่ที่ประมาณแปดเซนนิดๆนะฮะ นี่แปดเซนนิดๆส่วนความหนานะฮะความหนาก็เริ่มจาก ตรงท้ายของ ตัวแป้นที่ช่องมองภาพนะครับ มาจนถึงตรงนั้นหน้าสุดก็อยู่ที่ประมาณห้าเซนติเมตร มันเป็นกล้องที่มีขนาดเล็ก เล็กมากนะฮะ ถ้าเทียบกับเจ้า เอส ไฟว์ Mark ทู ที่ผมกำลังใช้ถ่ายทำอยู่นะฮะคือแบบเรียกว่าเป็นพ่อกับลูกผมเคยลงคลิปให้เพื่อนๆดูไปแล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันเลยนะครับ ว่ามัน มีปุ่มปุ่มอะไรบ้างนะครับ สำหรับเจ้า OM ไฟว์ เนี่ยตรงตำแหน่งเนี้ยเป็นตำแหน่งของสำหรับคล้องสายคล้องคอนะครับ เดิมทีเนี่ยมันจะมีเป็นห่วงสามเหลี่ยมนะฮะมันจะดังป้องแป้งป้องแป้งนะฮะนี่ผมก็แกะออกทั้งสองข้างละ อันนี้เก็บไว้ ซึ่งการที่มันเปลือยแบบนี้ผมว่ามันคล่องตัวแล้วก็ตอนที่เราถ่ายวิดีโอเนี่ยเสียงมันตอนที่ไอตัวห่วงนะฮะห่วงสามเหลี่ยมมันมากระทบกับตัว body เนี่ยมันจะแบบไม่ได้มีเสียงดังเกิดขึ้น นี่ก็จะเป็นช่องใส่ memory ช่องใส่ mem ของเขาก็จะมีแค่ ช่องเดียวนะครับ memory ที่รองรับรู้สึกว่าจะเป็น ยู เอส เอส ทู นะครับ ก็เป็นพวกตระกูล เอส ดี card อันนี้ใครที่มี เอส ดี card เยอะๆก็คือเหมาะเลยนะครับ สำหรับกล้องตัวนี้ มีช่องใส่แค่ช่องเดียว อันนี้ผมชอบนะฮะปกติกล้องไซส์เล็กๆแบบนี้มันมักจะเอาตัวที่ใส่ memory เนี่ย มาอยู่ที่เดียวกับ ที่ใส่แบต ไหนๆเปิดละ อันนี้ก็ดูที่ใส่แบตเลยแล้วกัน อันนี้แบตของเขาคือมันก็ใส่แบตได้อย่างเดียวนะครับ อันนี้คือดี ดีตรงไหนดีตรงที่แบบตอนที่มันติดอยู่ขาตั้งกล้องนะฮะแล้วเราต้องการเปลี่ยนเมมเนี่ยมันไม่ต้อง มันไม่ต้องแบบเสียเวลาถอดเข้าถอดออกนะฮะ สำหรับแบตอันเนี้ยอันนี้ผมใช้เป็นแบตเทียบแล้วก็แบตแท้นะฮะ ที่ติดอยู่ในกล้องเนี่ยเป็นแบตเทียบของ กิงมานะครับความจุอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิแอมนะฮะ เรื่องแบตของ OM ไฟว์ เนี่ยผมเคยพูดไปแล้วนะฮะมันเป็นกล้องที่แบตมันไม่ได้ใหญ่นะฮะ แต่มันใช้พลังงานได้แบบค่อนข้างจะจะมีประสิทธิภาพมาก นะฮะนี่ อันนี้เมื่อกี้ใส่แบตผิดนะวิธีการใส่แบตที่ถูกอ่า ก็กดเข้าไปดังแก๊กนะฮะแล้วก็ ปิด สำหรับ ข้อที่แบบจะตำหนินิดนึงก็คือตรงนี้แหละ ไอ้ปุ่มเปิด แบตนะครับผมมีความรู้สึกว่ามันใช้งานยาก ใช้งานยากยังไงก็คือ มัน มันสมมุติเราเปิดหรือปิดเนี่ยมันจะไม่สุดนะครับแล้วก็มันใช้นิ้วหรือเล็บเกี่ยวยาก นะฮะบ่อยครั้งที่แบบผมเปิดแล้วมันจะเปิดหรือปิดไม่สุดนะครับนะฮะมันอาจจะอยู่ตรงประมาณสักครึ่งหนึ่งนะฮะแล้วมันก็ บางทีระหว่างใช้งานไปบางทีฝาแบตมันก็เปิดออกมาเอง นะฮะอันนี้ก็คือปัญหาที่เจอ อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้เป็นสาระสำคัญอะไรนะฮะอยู่นี้นะครับนี่ ค่อนข้างจะ เปิดปิดยากหน่อยเห็นไหม อ่ามันเปิดปิดแล้วมันมันยัง ยังไม่สุดเนี่ย ต้องดัน ต้องดันอีกไปแก๊กหนึ่งอ่ามันถึงจะปิดสนิทมาดูด้านท้ายมันต่อนะครับไอ้ตรงตูดมันตรงนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของสกรูหนึ่งส่วนสามนิ้วนะครับ สำหรับเจ้าตัว body ของ OM ไฟว์ นะฮะ จากสเปคที่ผมอ่านดูเนี่ยมันมันไม่ใช่เป็นแมกนีเซียมอลลอยนะครับ เพราะนั้นมันเลยทำน้ำหนักได้ดี ตัว body มันเนี่ยน่าจะเป็นพวกวัสดุประเภท composite เกือบทั้งหมดนะครับ น้ำหนักมันก็เลยน้อย อันนี้เป็นถือว่าเป็นเรื่องดีนะฮะ สำหรับคนใช้กล้องไปสักระยะหนึ่งเนี่ยจริงๆมันไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องใช้เป็นแบบ body แบบบึกๆ แข็งๆ อย่างพวกโลหะ นะฮะ อย่าลืมนะฮะโลหะยิ่งแบบใช้โลหะบางประเภทอย่างเช่นพวก ทองแดงอย่างเงี้ยพวกตระกูลไลกานะโหน้ำหนักตัวนิดเดียวน้ำหนักเกินครึ่งโลนะฮะปัจจุบันนี้วัสดุพวก composite เนี่ยมันค่อนข้างจะแข็งแรงทนทานนะครับผมว่าแค่นี้ก็เหลือๆแล้วนะฮะ กลับมาฝั่งนี้กันบ้างมาดูฝั่งที่เป็น port มันนะฮะนี่เป็นจุดหนึ่งที่ผมชอบนะครับเมื่อเทียบกับ เอส ไฟว์ Mark ทู คือ port ของ OM-5 อ่ามันจะมีซีลอย่างเงี้ยปิดอยู่นะครับซึ่ง port อันล่างสุดนะครับก็จะเป็นที่อยู่ของตัว Micro เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับแล้วก็ ยู เอส บี นะฮะอันนี้ยังเป็น ยู เอส บี แบบธรรมดาอยู่นะครับ อ่ามันก็เลย เอ่ออาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่สำหรับพวกที่มีสาย ยู เอส บี ที่เป็น Type C นะครับ สำหรับผมเองในการพกพานะฮะถ้าไปท่องเที่ยวเนี่ยก็ต้องถือสาย ยู เอส บี ไปอีกเส้นหนึ่ง นะฮะก็มันก็ทำให้แบบมันไม่ค่อยสะดวก ส่วนข้างบนเนี่ยก็จะเป็น ได้เป็นปุ่มสายลั่นชัตเตอร์นะครับ ส่วน ข้างบนสุดเนี้ยนะครับก็จะเป็นต่อไมค์นะฮะ อันนี้คือมันมันพลาดนิดนึงนะครับสำหรับ ในการออกแบบมาให้กับกลุ่มที่เป็น creator จริงๆช่องนี้มันน่าจะเป็นช่องเสียบหูฟังได้แล้วนะครับ นี่ แต่นี่คือคือยังให้เป็น ที่ให้มาจะเป็นช่องเสียบสายลั่นชัตเตอร์นะฮะ ถัดมาข้างบนบ้างนะครับ สำหรับข้างบนก็จะเป็นแป้นต่างๆนะครับอันนี้นะฮะก็จะเป็น dial dial ring ด้านหน้านะครับส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น dial ring ด้านหลังนี่ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มปรับโหมดนะครับ อ่านี่มันก็จะมีเป็นตัวล็อกนะฮะอ่าตอนปกติในการใช้งานเนี่ยผมก็จะเปิดตัวล็อกไว้แบบนั้นนะฮะแล้วก็สามารถหมุนปรับ dial แบบนี้ได้ อ่ามันก็จะใช้ใช้งานได้สะดวกกว่า นะฮะ สำหรับ dial เนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่ C นะครับ Custom มีวิดีโอ อันนี้ก็จะเป็นพวก Art นะครับ Art เนี่ยผมแทบไม่ค่อยใช้นะ อ่านี่ก็จะเป็นพวก Scene Mode นะครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น auto auto นี่คือไม่ได้ใช้เลย โหมด P P ก็คือโปรแกรม โปรแกรมนี่ก็แทบไม่ได้ใช้ นี่โหมด A A นี่ใช้บ่อย S ปรับความเร็วชัตเตอร์ M นะครับโหมด manual B ชัตเตอร์ B นะฮะนี่โหมดทั้งหมดมีประมาณนี้ นี่ที่ใช้บ่อยจะเป็นโหมด A โหมด M แล้วก็วิดีโอ ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดนะครับเปิดปิดก็จะเป็นคันโยกสวิตช์แบบนี้ นะครับเปิดปิดแบบนี้อ่า แล้วก็ตำแหน่ง night mode อยู่ตรงนี้ อยู่ข้างบนนี้นะครับ อันนี้ก็จะปรับพวกเอ่อ เอช ดี อาร์ อะไรเงี้ยนะฮะ มันก็จะมาไว้ตรงนี้ ก็ค่อนข้างจะสะดวกดีนะครับ ต่อไปมาดูตรงด้านหน้าจอกันบ้างนะครับ ด้านหน้าจอก็จะมีปุ่มล็อกแสง ปุ่มล็อกโฟกัสนะครับ แล้วก็มีปุ่มเมนูอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ปุ่ม Info นะครับ มีปุ่มโอเค แล้วก็มี ตัวปุ่ม ขึ้นลงหน้าหลังนะครับ นี่ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูเนี่ย ปุ่มมันเล็กนะฮะ เนื่องจากกล้อง body มันเล็ก เนี่ยนิ้วโป้งผมไซส์เนี้ยนะครับ นิ้วโป้งผมปิดเนี่ยมิดเลยนะฮะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นปุ่ม play ภาพ อันนี้ก็จะเป็น ปุ่มลบภาพ หลักๆปุ่มมันก็จะมีแค่นี้นะครับ ส่วนด้านหน้านะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเช็คพวก depth นะครับ ปกติผมไม่ค่อยได้ใช้งาน ส่วนนี้ก็จะเป็นปุ่มปลดเลนส์ถอดเลนส์นี่ส่วนข้างบนก็จะเป็นตัว Hot Shoe Flash ปกติ Hot Shoe Flash เนี่ยมันจะมีเจ้าตัวเนี้ยปิดเอาไว้ ผมเนี่ยไม่ชอบติดเพราะว่าอะไร เพราะว่าเนี่ยเพื่อนๆดูจากมุมนี้นะครับ พอเราปิดปิด Hot Shoe เนี่ยสังเกตไหม ผมว่ามันไม่หล่อ นะฮะ พอเราเปิด ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหม มันจะมีเป็นเหมือนเดือยเป็นแง่งๆโผล่ขึ้นมาเนี่ย ผมว่ามันหล่อกว่า ผมก็เลยชอบที่จะถอดเจ้าตัวฝาปิดตัว Hot Shoe Flash นี่เห็นไหม สำหรับโลโก้ข้างหน้านะครับ ตอนนี้ไม่ได้เป็นของแบรนด์ Olympus แล้ว แต่เป็นใช้ชื่อแบรนด์ใหม่เป็น โอ เอ็ม System นะครับ ตรงนี้ก็จะชื่อ โอ เอ็ม ไฟว์ ตามชื่อรุ่น อย่างถ้าเป็นพวก โอ เอ็ม วัน นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น โอ เอ็ม วัน อ่า โอ เอ็ม วัน ตัวแรกนะฮะ ก็ตรงนี้ยังเป็น Olympus อยู่ แต่รู้สึกปัจจุบันจะเป็น ถ้าเป็น โอ เอ็ม วัน Mark ทู เนี่ย ตรงนี้จะเป็น โอ เอ็ม System แล้ว เดี๋ยวต่อไปมาดู feeling ในการจับถือแล้วก็การใช้ปุ่มต่างๆกันบ้างนะฮะ ว่าเป็นไงบ้าง ปกติแล้วมือผมเนี่ย ผมเป็นคนค่อนข้างจะมือไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ ก็ใช้มือประมาณนี้เลยนะครับ กล้องเมื่อวางเต็มฝ่ามือก็จะ ประมาณนี้ เล็กไหมนี่ เสร็จแล้ว feeling ในการ จับถือนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณนี้ ถามว่า โอเคไหมนะฮะ จากคนที่ใช้กล้องตัวใหญ่มาตลอดนะครับ ในตอนแรกนะครับ อาจจะไม่ค่อยชินนิดนึง แต่ตอนนี้ผมชินแล้ว แล้วก็ คือเขาออกแบบ grip มาให้มันให้มีตัวเกี่ยวนะฮะ เนี่ยนิ้วเราสามารถเกี่ยว grip แบบนี้ได้ นะครับ เพราะฉะนั้นผมเองก็ไม่ได้มีปัญหาในการที่แบบจะจับถือมันนะครับ นี่ปกติแล้วจะจับอยู่ประมาณนี้ อ่านิ้วชี้ก็อยู่ตำแหน่งนี้ ปรับ dial ข้างหน้านะฮะ เป็น dial เฉยๆ นี่ได้เป็น dial ปรับ F นะครับ แล้วก็ส่วนนิ้วโป้งอยู่ตำแหน่ง ตัวปรับ speed ด้านหลังนี่ นะฮะ นิ้วโป้งก็จะสามารถใช้บังคับพวก ขยับโฟกัสนะครับ โฟกัสของเขาเนี่ยผมถนัดในการเลื่อนโฟกัสแบบนี้มากกว่านะครับขึ้นลงซ้ายขวานะฮะเนื่องจากมันไม่มีจอยสติ๊กถ้าเกิดกล้องตัวนี้มีจอยสติ๊กเนี่ยจอยสติ๊กมันจะแบบเล็กมากๆผมว่ามันจะยิ่งใช้งานยากนะครับบางทีการที่มันไม่มีเนี่ยมันน่าจะดีกว่านะ กดปุ่มขึ้นลงซ้ายขวาแล้วก็กดโอเค ปุ่มที่ใช้บ่อยสุดก็น่าจะเป็นปุ่มโอเคนะฮะเพราะว่าพอกดมาแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือน quick menu นะฮะขึ้นมาเราสามารถปรับตั้งค่าต่างๆได้เยอะแยะเลย นี่เดี๋ยวให้ดูการจับถือก่อนก็จะประมาณนี้ส่วนตำแหน่งของการกดลั่นชัตเตอร์ก็อยู่ประมาณนี้ อลองดูนะเห็นไหมมันต้องกระดกนิ้วชี้ขึ้นมานิดนึงแต่ถามว่าซีเรียสไหมก็ไม่ได้มีประเด็นอะไร อย่างถ้าเป็นพวก โอ เอ็ม วัน เนี่ย ชัตเตอร์มันจะอยู่ตำแหน่งประมาณนี้ อย่างพวก Canon กล้องของ Lumix ที่ผมใช้อยู่ตอนนี้ตำแหน่งชัตเตอร์จะอยู่ประมาณนี้ซึ่งมันถูกหลัก ergonomic มากกว่า แต่ถ้าเป็นกล้องที่มันเป็นทรง เรโทรแบบนี้ยังไงเสียเนี่ยปุ่มชัตเตอร์มันต้องอยู่ข้างบนแน่ๆ นะไม่ว่าจะเป็นของพวก Fuji Film หรือว่าพวก Nikon แซด เอฟ หรือว่าเป็นกล้องพวก Leica นะฮะนี่ ซึ่งตรงนี้ไม่ได้ซีเรียสเลยนะครับ ถ้าเราต้องการหล่อก็คือต้องก็ต้องยอมอะฮะซึ่งผมก็ยอมที่จะจะงัดนิ้วขึ้นมานิดนึงนะครับมันไม่ได้แบบทำให้เราเมื่อยมาก อันนี้สำหรับการจับถือส่วน มือมือข้างขวาเนี่ยถามว่าผมไปปรับปุ่มได้หมดพวกนี้บ่อยไหมจริงๆไม่นะครับอย่างถ้าถ่ายวิดีโอนะครับก็ หมุน dial มาแค่เนี้ย แค่ตรง ตรงโหมดวิดีโอนะครับส่วนมือก็จับถือถ่ายแบบเนี้ย นะฮะเนื่องจากกล้องมันกันสั่นดีอยู่แล้วคือแบบชิลๆเลยนะครับถือถ่ายมือเดียวได้แบบสบายๆ ส่วนถ้าเป็นถ่ายรูปเนี่ยผมก็มักจะใช้เป็น โฟกัสเป็นแบบ เอ เอฟ Single นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับกดติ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 ดนะครับก็ใช้มือเดียวแทบจะเป็น one hand operate นะฮะมือนี้คือแบบแทบไม่ได้ต้องใช้ในการปรับได้ ปรับพวกไดโหมดสักเท่าไหร่นะฮะนานๆจะจับทีนึง ค่อนข้างจะจะโอเคเลยแหละ เดี๋ยวมาดูในส่วนของงานประกอบกันบ้างนะครับเอ่อตอนที่มันเป็น Olympus นะครับโดยเฉพาะรุ่นที่เป็น โอ เอ็ม สิบ นะครับมันมักจะมี complain เกี่ยวกับเรื่องของงานประกอบอยู่บ่อยๆนะฮะเช่นในตรงเนี้ยใช้งานไปสักระยะหนึ่งมันก็หลุดช่องมองภาพหลุดปุ่มเปิ่มใช้งานไปหลุดนะครับซึ่งมันเราจะเห็นเป็น complain เนี่ยเกิดขึ้นในในกลุ่มค่อนข้างบ่อยมากเมื่อประมาณสักเอ่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะฮะ ตอนที่มันเป็น Olympus ในรุ่นหลังๆเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นเรื่องของการ complain แบบนั้นนะฮะผมไม่เห็นมาน่าจะ สี่ห้า ปีแล้วนะฮะยิ่งจะเป็น body อย่างพวกตระกูล โอ เอ็ม วัน แล้วก็ โอ เอ็ม ไฟว์ เนี่ยรับประกันให้เลยว่าเออเขาทำมาค่อนข้างจะแบบ แบบแน่นหนาจริงๆนะฮะดูอย่างตัวนี้ได้เลยนะครับคืองานประกอบเขาคือมันไม่กองแกงเลยนะฮะมันแน่น แน่นแน่นปึ๊กเลย นะครับนี่แบบ พอเราได้จับเนี่ยมันมันรู้สึกเลยนะฮะมันไม่ได้คิดไปเองงานประกอบแน่นแล้วก็ พวกยางนะฮะที่เป็นหนังเทียมตรงนี้ feeling ในการจับถือก็ดีนะฮะ ความสากความหนืดเนี่ยกำลังดีเลยปุ่มต่างๆเนี่ยตอนที่ผมจับกล้องตัวนี้ครั้งแรก พวกปุ่มพวกนี้คือแบบแน่นมากนะฮะอย่างปุ่มเนี้ยเราจะหมุนสักทีนึงเนี่ยมันไม่ได้แบบหมุนแบบง่ายๆนะฮะมันจะต้องใช้แรงนิดนึงในการหมุนมัน นะฮะอันนี้คือดีนะฮะ ปุ่มกดต่างๆนะครับกดแล้วเสียงปุ๊กปักปุ๊กปักปุ๊กปักอ่าซึ่งมันเป็นตัวที่บอกว่าเออคุณภาพในการประกอบของเขาเนี่ยเออผมว่าใช้ได้เดี๋ยวผมจะลองมาเมาส์กับเจ้าเลนส์ kit ของเขาให้เพื่อนๆดูกันสำหรับเลนส์ kit ตัวนี้เป็นเลนส์ สิบสอง สี่สิบห้า เอฟ สี่ ตัวโปรนะฮะ คือเป็นเลนส์ที่แบบผมโคตรชอบบอกได้เลยแล้วก็ผมนะมี plan ที่จะซื้อเลนส์ของเขาอีกสองตัวก็คือ เจ้าเลนส์ แปด ยี่สิบห้า เอฟ สี่ Pro นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเลนส์ สี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ เอฟ สี่ Pro อันนี้คืออยู่ใน plan ละเดี๋ยวผมน่าจะ มาใช้ ตัวกล้อง โอ เอ็ม เนี่ยค่อนข้างจะจะจะเต็มประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับจากการที่มีการงอกเลนส์นะครับในส่วนของเลนส์ที่ใช้กับกล้อง Lumix นะฮะก็อาจจะมีการปล่อยขายไปนะฮะจริงๆแล้ววันนี้ผมมีการประกาศขายเจ้า Lumix เอส ไฟว์ Mark ทู ที่กำลังใช้ในการอัดคลิปอยู่นะครับพร้อมกับเลนส์ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ ไปแล้วนะฮะก็เดี๋ยว เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งว่าทำไมถึงถึงประกาศขายนะฮะ หลักๆเลยก็คือเป็นเพราะเจ้ากล้องตัวนี้แหละ มันทำให้ผม อยากจะเลือกมามาใช้ Micro Four Thirds ดีกว่านะฮะเมื่อเราประกอบกับเลนส์แล้วนะฮะหน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้ เห็นไหม เนี่ย ขนาดมันพอประกอบกับเลนส์เนี่ยก็ ยังแบบจับถือได้สบายๆ นะฮะน้ำหนักเมื่อประกอบกับเลนส์แล้วอยู่ที่ประมาณหกร้อยกว่ากรัมนะครับ เลนส์ของตระกูล เอฟ สี่ ที่เป็นตัวโปรนะฮะซึ่งออกมาในยุคประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี้ยคือคุณภาพผมพูดได้เลยว่าคุณภาพดีมากนะฮะโฟกัสได้ใกล้สุดอย่างตัวเนี้ยโฟกัสใกล้สุดแค่สิบสองเซนนับจากระนาบเซนเซอร์แล้วก็มันค่อนข้างจะใช้งานได้แบบอเนกประสงค์ ไปเห็นเลนส์ระยะ แปด ยี่สิบห้า มิลเนี่ยเทียบกับ full frame ก็คือตั้งแต่ระยะ สิบหก จนถึง ห้าสิบ มิลอ่ะคือเราสามารถ พกตัวเดียวแล้วก็ไปเที่ยวที่ไหนก็ได้ได้เลนส์ tele สักตัวหนึ่งนะ สี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับก็คือจบเลยนะฮะ อันนี้คือตอบโจทย์ที่แท้จริงสำหรับสายท่องเที่ยวแล้วก็พวกสายเดินป่าสายขี่มอไซค์ อ่าเนี่ยเมื่อประกอบแล้วก็ อยู่ไซส์ประมาณนี้เอง นะฮะ มันมีวันหนึ่งเนี่ยผมทำคลิป vlog นะครับแล้วก็เอาลงให้เพื่อนๆดูแล้วผลที่แบบเกินความคาดหวังอย่างหนึ่งก็คือไมค์ของกล้องตัวเนี้ย คือมันให้เสียงที่ค่อนข้างจะชัดมากมันอาจจะสู้พวก Action Cam ไม่ได้นะฮะคุณภาพเสียงนะครับแล้วก็ความดังเนี่ยสามารถใช้งานได้เลยโดยที่ผมไม่จำเป็นจะต้องต่อไมค์นอก สาเหตุมันเป็นแบบนี้นะฮะนี่เพื่อนๆดู เนี่ยเห็นไหม ตรงตำแหน่งด้านบนมันเนี่ยเราจะเห็นเป็นรูอยู่สองรูนะฮะไม่แน่ใจเห็นชัดไหม เนี่ยตรงเนี้ยรูหนึ่งนะฝั่งนี้รูหนึ่งอันนี้คือเป็นตำแหน่งไมโครโฟนของเจ้ากล้องตัวเนี้ย นะครับมันมีตำแหน่งไมค์ถึงสองอันนะครับและอยู่บริเวณตำแหน่งนี้ การที่เหมือนเราเดินถ่าย vlog นะครับเดินพูดจากหลังกล้องเนี่ยเสียงคือแบบเข้าเต็มๆเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าพูดจากหน้ากล้องแบบนี้ในการถ่าย vlog เนี่ยเสียงอาจจะสู้จากเข้ามาจากหลังกล้องไม่ค่อยได้นะครับแต่ก็ถามว่าใช้งานได้ไหมก็ใช้งานได้นะฮะแค่นี้คือเพียงพอแล้วในการนำไปถ่าย vlog เดี๋ยวเรามาดูใน part ของการพกพากันบ้างนะฮะ ในปัจจุบันเนี่ยผมมักจะชอบสะพายกระเป๋าใบนี้นะฮะในการไปเที่ยวหรือในการไปทำงานก็แล้วแต่สำหรับใบนี้ผมก็จะมีข้าวของพวกแว่นตากระเป๋าสตางค์กุญแจรถนะครับ ใส่ไว้ในกระเป๋าใบนี้ วิธีการพกพาเจ้ากล้องตัวนี้ เราก็ใส่ไปในกระเป๋าแบบนี้ ได้สบายๆเลยนะครับ แล้วก็ภายในกระเป๋าเนี่ยสามารถใส่ข้าวของอย่างอื่นได้อีกนะฮะ ผมจะมีเป็นถุงผ้าถุงหนึ่งนะครับมันพอจะเอามาใส่กล้องตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับป้องกันพวกสิ่งของข้าวของมาขูดขีดตัวกล้องถือว่าเป็น solution หนึ่งในการพกพาเอาไปเที่ยวนะครับพกพาไปที่ทำงานนะครับมันเป็นกล้องตัวหนึ่งที่มันทำให้ผมสามารถพกมันได้ทุกวันเลยนะฮะตั้งแต่ได้มาเนี่ย ผมพกมันไปทำงานเกือบทุกวันน่าจะเกือบเกือบเดือนแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่มันค่อนข้างจะตอบโจทย์พอกล้องมันตัวเล็กนะครับมันจะเอาใส่ในกระเป๋าใบไหนก็ได้ตามที่เราอยากจะจะใส่ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างจะมีกระเป๋าหลายใบนะอย่างใบนี้เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ก็จะเป็นกระเป๋าที่สั่งซื้อมาจากร้านร้านหนึ่งนะครับเขาก็ทำเลียนแบบเจ้ากระเป๋าไฟถากที่เป็นทรง Hawaii ไฟ โอ อันนี้ก็ไซส์เดียวกันกับ Hawaii ไฟ โอ เลยครับกล้องตัวนี้สามารถพกใส่กระเป๋าใบนี้ได้สบายๆนะฮะ เดี๋ยวมาดูกระเป๋าใบต่อไปกันบ้างสำหรับใบนี้นะครับก็เป็นของโดมเก้ นี่ผมรีวิวให้เพื่อนๆฟังแล้วของโดมเก้เองเนี่ยมันจะมี insert ข้างในนะครับอันนี้ก็คือเป็นกระเป๋าใส่กล้องที่แท้ true นะฮะแล้วก็เป็นรุ่นที่เล็กที่สุดนะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรุ่น เอฟ เอ็กซ์ ไฟว์ มั้งฮะอันนี้ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้ละ นะฮะแต่ก็เป็นรุ่นที่เล็กที่สุดของของโดมเก้แล้วใบนี้ก็ชอบในการใช้งานนะครับเนื่องจากมันมีขนาดเล็กพกพาสะดวกเนี่ยกล้อง OM-5 เนี่ยใส่อย่างเงี้ยสบายๆเลย นี่ใส่ลงไปแบบนี้แล้วก็ส่วนช่องข้างๆเนี้ยผมก็ใส่พวกเลนส์ที่เป็นเมาส์ M ติดอะแดปเตอร์สำหรับใส่กับ Olympus เนี่ยอีกสองตัวคือแบบใช้งานได้พอดีพอดีเลย นะฮะอันนี้ถ้าเดี๋ยวอนาคตผมได้เลนส์เอ่อแปด ยี่สิบห้ากับสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับมันก็สามารถใส่ซ้ายขวาเงี้ยได้พอดีเลยพอได้เลนส์สองตัวนั้นมาเนี่ยอีเลนส์ตัวนี้อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องใช้งานละนะครับอาจจะเปลี่ยนเป็นเลนส์ fix เอ่อยี่สิบห้ามิล เอฟ หนึ่งจุดสอง สักตัวหนึ่งก็คือจบนะฮะแค่นี้ กระเป๋าใบเดียวเนี่ยผมสามารถออกไปไหนออกไปเที่ยวไหนก็ได้นะฮะแล้วก็มีเลนส์ที่มันเกือบ ครบทุกระยะที่จะสามารถเอาไปใช้งานได้ นะฮะอ่านี่สำหรับกระเป๋า โดมเก้นะครับ ซึ่งเป็นกระเป๋าใบหนึ่งที่ผมมักจะใช้ใส่กล้องนำไปท่องเที่ยวนะครับ อย่างถ้าผมใส่ เอส ไฟว์ Mark ทู เนี่ย ใบนี้ผมจะใส่ เอส ไฟว์ Mark ทู ได้แค่ ตัวเดียวนะครับ ติดกับเลนส์ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ นะฮะ ความยาวมันจะถึงตรงนี้ละ นะฮะ จากนี้จนถึงนี้ แล้วก็อาจจะใส่เลนส์ตัว Mount M ได้สักตัวหนึ่งตัวเล็กๆนะครับ เสียบไว้ด้านข้าง น้ำหนักมันค่อนข้างแบบเออโลกว่าๆนะครับ ซึ่งมันหนักมาก เดี๋ยวเรามาดูกระเป๋าใบต่อไปกันนะครับ กระเป๋าใบนี้เป็นครัวซองแบ็กนะครับ จำชื่อแบรนด์ไม่ได้ละ ก็ได้มือสองมาราคาก็ประมาณหนึ่งเหมือนกันแหละเป็นของแบรนด์ลาแม นะฮะ ราคาก็ก็ใช้ย่อยอยู่นะครับ ใบนี้ก็เป็นใบหนึ่งที่ผมมักจะจะใช้ในวันธรรมดานะครับ ถามว่ามันใส่ OM-5 ได้ไหมนะฮะ นี่พอใส่ไปแล้ว ใส่ได้แต่ปิดไม่ได้ นะฮะ มันใส่ได้แต่ปิดไม่ได้ เสร็จแล้วมันมีวิธีการแก้ปัญหา จริงๆมันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับ บางทีเนี่ยถ้าผมอยากจะพกเจ้ากล้องตัวนี้ไปชิวๆนะครับ ก็อาจจะติดกล้องตัวนี้ กับสายคล้องคอนะครับ แล้วก็ แยกเลนส์กับ body ออกมานะครับ แต่แต่เหตุการณ์แบบนี้จริงๆผมไม่ค่อยทำนะฮะ นานๆทำที อ่าก็จะแยกเลนส์กับ body แบบนี้ออกมา นี่ นี่พอแยกเลนส์กับ body แล้วไซส์มันจะเล็กลงใช่ไหมครับ แล้วผมถึงค่อยนำมาใส่ในกระเป๋า นะครับอ่ามันก็จะใส่กระเป๋าได้พอดี นะครับนี่ เห็นไหมใส่ได้สบายๆ แต่นี่คือไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ มันเป็นบางอารมณ์ตอนที่แบบผมอินดี้นะครับ แล้วก็อยากจะสะพายกระเป๋าใบนี้ นะฮะก็จะใช้เป็นวิธีการแบบนี้ นะฮะซึ่งจริงๆแล้วพอมันรวมอยู่ในกระเป๋าแบบนี้มันจะกระทบกันนะฮะ มันก็ไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกระเป๋าใบสุดท้ายนะครับ สำหรับใบนี้นะครับเป็นกระเป๋าทรงเจมมี่นะสั่งซื้อมาจากร้านพี่วุฒิวุฒิชัยนะครับ ก็ใบนี้เป็นใบเล็กคาดอกแล้วค่อนข้างจะเหมาะเลยนะครับ ถามว่ากล้องตัวนี้มันใส่ได้ไหมอลองดูนะ ไอตอนที่ผมใช้ Leica M เนี่ยมันใส่ได้นะครับ ก็ใส่สบายๆเลย ติดกับเลนส์บางๆอพอใส่กล้องกับเลนส์ตัวนี้มันใส่ได้ไหมลองดู นี่มันใส่ไม่ได้นะครับ มันใส่ได้แค่ body อันเดียว นะครับถ้าใส่ body ไปตัวเดียวมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับ เว้นแต่ว่าเรามีเลนส์แพนเค้กตัวบางๆนะฮะ มันก็มีเลนส์หลายตัวนะฮะของ Micro Four Thirds ที่เป็นเลนส์แพนเค้ก ถ้าเพื่อนๆมีเลนส์แพนเค้กนะครับ ก็ใส่สบายๆเลยนะครับ ตรงนี้อาจจะตุงๆนิดนึงนะฮะ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไร นะครับ นี่ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นการเล่าถึง body ของ OM-5 นะฮะ แล้วก็การพกพานะเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆสำหรับคลิปในวันนี้ ก็ต้องขอขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ แล้วก็พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ